พี่ตอบถูกว่าผมทำอาชีพอะไร ผมจะพาพี่ไปซื้อของใช้จำเป็นสามอย่างอะไรก็ได้ พี่เล่นไหม
เล่นครับ
แล้วพี่ว่าผมทำอาชีพอะไรครับ
เป็นช่างทำผมครับ
ช่างทำผม
<laughs>
ทำไมอะพี่
เห็นทำผมมาทุกคนเลย
แล้วถ้าไม่ใช่ช่างทำผมอะการแต่งกายแบบผมเนี่ย
ยานี้เป็นค้าขายพวกของแฟชั่นมาครับ
เฮ้ยถูกผมขายฮอตโตะน้ำพริกของใช้จำเป็นสามอย่างอะไรก็ได้ ไปเลยพี่ลุยเลย
จริงเหรอพี่
จริง
ของใช้จำเป็น
อย่างแรกพี่คิดว่าพี่จะซื้ออะไรครับ
ที่นอนครับ
ที่นอนทำไมถึงเป็นที่นอนพี่
เพราะตอนนี้นอนกันแบบใช้ผ้าปู
อ้าวเหรอโทษนะพี่อยู่กับครอบครัวพี่มีกี่คนครับ
ครับ เป็นสี่ห้าคนครับ จริงเหรอพี่
จริงดิพี่ เดี๋ยวเราไปเอาที่นอนกันแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเอกครับ
พี่เอกยินดีที่รู้จักครับพี่ผมชื่อเกมนะครับ
ครับผมยินดีครับ ดีใจดีใจ
แล้วนอกจากที่นอนอ่ะพี่มีคิดไว้ไหม
ยังคิดไม่ทันเลยพี่ มันอะไรก็ได้จริงๆเหรอพี่
พี่ อะไรก็ได้จริงๆขอของใช้จำเป็นจำเป็นในชีวิตพี่จริงๆ
ของแค่จำเป็น เอาของในครัวดีกว่าพี่ พวกเตาแก๊ส
พี่เอกอยากได้เตาแก๊สใช่ไหม
ใช่
ได้มีเตียงเตาแก๊สนะ <laughs> พี่เอกดูไม่ค่อยเชื่อนะ
<laughs> ไม่เคยเจอกับชีวิตอย่างนี้พี่
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูของใช้จำเป็นนะเดี๋ยวผมช่วยเข็นพี่เอก
<laughs> ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ
ได้ไหมพี่
อันนี้มันเป็นหัวมันไม่มีถัง ถังต้องไปซื้อข้างนอก
พี่เอกเอางี้ไหมล่ะ
ครับ
ไมโครเวฟ
ได้ครับ แฟนชอบทำขนมเหมือนกัน
เหรอเอาไมโครเวฟไปเลยพี่ไม่ต้องเตาแล้วเปลี่ยนจากเตาแก๊สเป็นไมโครเวฟเลยนะครับเพื่อนๆเฟี้ยวกว่าเอารุ่นไหนพี่
ครับผม ได้ครับ พี่ แฟนเคยบอกอยากได้รุ่นเนี้ยพี่
รุ่นนี้เหรอ
ใช่ อบขนมขายเวลาปิดเทอมอะ
อบขนมขายผมเอาอันเนี้ยไปทำมาหากินต่อ
ใช่ ของครับพี่ เอา <laughs> ออกเลยอะพี่ เดี๋ยวจะหล่นนะ
เออพี่ครับรุ่นนี้นี่คือใหญ่สุดในนี้เลยใช่ปะใหญ่สุดนะ พี่เอกต้องเอาตัวนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ ลุยต่อพี่เอกดูหน้าอึ้งๆนะ
<laughs> ห้าพัน
อันนี้อย่างแรก
ครับ
อย่างที่สอง
เครื่องซักผ้าครับ ทุกวันนี้ซักมือครับ
ไปดูเครื่องซักผ้า
ไม่น่าเชื่อ เคยเห็นแต่คนอื่นเขาได้กันนะ แนะนำผมเลย นี่แหละปั่นน้ำกับอบแห้งใช้ประโยชน์ครับ
ครับ
สามสี่ห้าคนหมดเลย
บอกเลยว่าเอาอันนี้แต่มันใหญ่มากนะพี่
ใหญ่จริง <laughs> ครับผม
ใหญ่นะไปพี่เอกดูที่นอนต่อปกติอะพี่เอกทำงานเลิกงานกี่โมงยัง
<laughs> ครับ ตอนเช้าเสร็จผมก็มาจอดที่วินเลย
เช้ากี่โมงครับพี่
หกโมงครับใช่ครับ
แล้วพี่เอกทำงานเจ็ดวันเลยปะ
เดือนหนึ่งพักกี่วัน ไม่ค่อยได้พักหรอกพี่ เพราะขี่รถทุกวัน
จริงเหรอที่นอนเนี่ยสำคัญผมว่า
ครับพี่ พี่ช่วยเลือกให้ผมหน่อย เอาไหนสวยเหมาะกับผม
ได้ได้พี่เอกมันเป็น topper อะพี่เอกเอาไปปูมันจะได้นิ่มขึ้นที่นอนใหญ่ๆที่นี่ไม่มี
<laughs> ได้ครับพี่ ได้ครับ
เอาตัวใหญ่สุดขอบคุณครับพี่เอกไม่เป็นไรต้องเอาอันใหญ่สุด ไหว
ไหว
มันใหญ่มากนะพี่เอก
ใช่ครับ
กราฟกราฟเราต้องเอารถเข็นอีกคันไหม
เกรงใจจังเลย
มาอันนี้หกฟุตสามคนนอนได้นะพี่เอกแล้วพี่จะขนกลับได้เหรอเนี่ย
ได้ครับ
หรือว่าเราขนไปให้พี่เอกไหมพี่เอกบ้านพี่เอกอยู่ตรงไหนอะ
อยู่พหลโยธินห้าสิบเอ็ดครับ
เดี๋ยวผมไปส่งพี่เอกที่บ้าน
ได้พี่ถูกมากเลย
ขอบคุณครับแค่เราจะเข็นไปเราจะเข็นลำบากเลยพี่เอก
อันเตาอบเครื่องซักผ้าแล้วก็ที่นอนครับครบครับพี่
ครับ ไปพี่เอกเฮ้ยมีอย่างหนึ่งพี่ผมว่าที่จำเป็นกับพี่
ครับผม
ถ่ายรูปเหรอรู้จักพี่ป่ะพี่ชื่ออะไร
มาเข้ามาเลย
เฮ้ยน้องๆเป็น เอฟ ซี พี่
ครับ
ถ่ายดิรูปอ่ะแล้วกล้องอ่ะเอา
<laughs>
ตัวพี่เองขายอะไรอยู่รู้ป่ะรู้จักป่ะ พี่เอกน้ำพริกอะไรนะพี่
อะไรโกโก้ด้วยนะพี่ อันเบลอเลย
<laughs> อันเพิ่มอันนี้พี่เอกซื้อให้ครอบครัวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ของพี่เอกเองเป็นวัยรุ่นหน่อยไหมพี่เป็นเสื้อยืดดีกว่าไหมพี่เอก
ครับ
เฟี้ยวไหมอย่างนี้ระบายเหงื่อด้วยเดี๋ยวผมเลือกให้อันเนี้ย
ครับ
พี่สีแดงก็สวยนะพี่เอก
อาทิตย์สีแดงพี่
พี่เอกเกิดวันอาทิตย์เหรอ
ครับผม
เอาแดงไปสองวันอาทิตย์นะผมเห็นพี่เอกเสื้อขาดไม่ใช่อะไรเมื่อกี้
ครับ